8ไอส์คำใบ้คือคิวเมื่อไร่ก็แวะไปหมอนเมืองไทยต่อไปมิจฉาเนสจะต้องไปหาคำใบ้อยู่ที่ผนังสีเขียวในบ้านเรามีผนังสีเขียวอยู่ตรงไหนบ้างอาจจะอยู่ข้างนอกบ้านก็ได้ผนังสีเขียวไปดูแถวสระน้ำได้มีไหมมีหนึ่ง ขพือนดนตรีไมนอยู่ในห้องนี้ใช่เหรอลัสเฮ้เพื่อนดนตรีอยู่ในห้องนี้เหรอดูสามีอะแต่ทำชีวิตพอทำชีวิตเหรอยังไงเนี่ไงเครื่องอินเทอร์เน็ตไรไฟนี่ไง 好嘞。 ของใครเก้าเจ็ดเใช่าถูกต้องแล้วดูคิดว่ามันเป็นเพลงของไทยไม่เพราอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรไปอยู่ในถ้าูเป็นผู้หญิงคนเดียวจริค่ะเพราะวันต้องเต้นเยอะถูกเพราะฉะนั้นตรองเนี่ยตรงนี้หมายถึงความแข็งแรงของร่างกายซึ่งก็มองแล้วว่ามันเป็นจุดอ่อนที่ตึงแน่นอนทีมงานเขาเลยเลือกมันเท่าไหอ่ผมไม่ได้ติดเชื้ครับแต่ว่ามันก็คือเรื่องของ Of of พลังในการรอ้รองร้องไม่เกี่ยวเพราะว่าร้องเนี่ยต้องใช้พลังในการเต้นก็เจอเกาหลีกันไปนะครับเป็นโม็นเกาหลีเคยได้ยินไหมจ้าเพลงนี้นี่มิสเตอร์แดนซี่กันแน่นอนใบ้องไดอยู่แน่นอนครับ ใช่มากแต่ว่าไม่ใช่ของแคทแคทสามารถถ่ายภาพมูลบัญญาติได้ด้วยได้่อไแบเช่นเดียวกันกับซันนี่แล้วก็เอิร์ธก็สามารถถ่ายภาพมูลบัญญือว่าให้กับเคได้เช่นเดียวกัน